มีเงินกำลังแปรงขน ก็มีของเล่นใหม่มาด้วยนะคะ ลูกบอลลูกใหม่ ของมีเงินนะ อาบน้ำเสร็จก็ต้องมาแปรงขนโอ้ยแปรงขนยิ่งกว่าคนแปรงผม <laughs> ยิ่งกว่าคนแปรงผมอีกค่ะ นี่เทคนิคการแปรงขนหมานะคะ วันนี้พามาดูเทคนิคการแปรงขนหมาให้สวย ถ้าเกิดอาบน้ำแล้วไม่แปรงขนนี่ก็จะแบบหยุกหยิก <laughs> ขนก็จะไม่สวยเลยนะ พออาบน้ำแล้วแปรงขนด้วยก็ผมขนก็จะ สวยสวยสวยเก๋นะคะ สังเกตหน้าคนแปรงขน โปรดสังเกตหน้าคนแปรงขน เอาทำไมอ่ะ อ๋อไม่ยอมให้แปรงตรงก้น
นี่ด้านนี้
ใช้ด้านไหน
น่าจะเป็น
สีดำ สีดำเป็นด้านยังไงนะ ไหนขอดูใกล้ๆหน่อย สีดำจะเป็นแบบ สีดำจะเป็นแบบ
แปลละเอียดอ่ะ
อ๋อ แปรงละเอียด แปรงละเอียด อันนี้จะเป็นแบบเหมือนแปรงคน แปรงผมคนเนาะ อันนี้ใช้สีดำ อ่ะ ลุย
ได้
แปรงหน้า
มาข้างล่าง ข้างล่าง หลังหู หลังข้าง โอ้ยดูขนคอเป็นกล้องเลย
โอ้ยขนคอเยอะขึ้นเยอะเลย <laughs> นี่พนักงานทำความสะอาดหมา <laughs> เจ้าประจำ ทั้งอาบแล้วก็ทั้งแปรง ทำไมอ่ะ
มันดึงไงดึงมันไม่ไหวเจ็บเล็บ
มือแดงเลยอ่ะ แรงเยอะมีเงินอ่ะ
เจ็บเล็บแล้ว
เนี่ยเลียเลียเท้าอีกแล้วเนี่ยมันถึงพองไง นี่หายแล้วนะคะเนี่ย
เนี่ยว่าจะพาไปตัด ลากไซ
<laughs> ยังไง
ไปให้ช่างเขาจะมีกรรไกรซอยอ่ะเขาจะหนีบ เพราะว่ายาวเหลือเกินอย่างเงี้ย ดูดิเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ใช่ยาวมากยาวเหมือนขนหงอนไก่อ่ะ
เนี่ย ไม่ยาวไปงั้นนะเนี่ย ดูดิดูความยาวดิ โอ้ กรรไกรซอยหน่อยไหม เก็บเล็บ
ไม่สนใจเทนนิสแล้วอ่ะ ลูกเทนนิสอ่ะ เพิ่งซื้อมาใหม่วันนี้ค่ะ ชอบเล่นลูกบอลมาก มีเงินชอบเล่นลูกบอลมากเลย โอ้ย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  ทำอะไรนะ
มีเงินจะซ้อกระเบื้อง
มีวิธีเล่นกัน
โอ๊ยโอ๊ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่โอ๊ยโอ๊ยขาด
มันลึกไปเอาไม่ออกหรอก
อุ๊ย
ชอบแกล้งหมานะคะ คนชอบแกล้งหมานะคะ
อุ้ยอุ้ยเออ อุ้ย อุ้ยดิ อุ้ยดิเออเออ อุ้ยดีอุ้ยดีอุ้ยไป เออนอนแปลงด้วย
โอ้โห ฉลาดมาก
เออ
เบาๆ
โอเคเสร็จแล้วให้แล้วเออ
ได้แปรงขนด้วย
ได้ เห็นไหม
โอ้หางเธอนี่เต็มกล้องเลย
ใช่ หางเยอะมาก ยังไม่นึกถึงตอนหน้าหนาวเลยเขาบอกว่าหน้าร้อนมันจะขนน้อย
ฮะ
ขนมันจะน้อยแต่นี้ไม่เห็นน้อยเลย แล้วหน้าหนาวจะขนาดไหนเนี่ย หมาคนอื่นเขาขนไม่ค่อยมีแล้วหางนี่ไม่มีเลย เพราะว่าขนมันหน้าร้อน
อันนี้มีเงินหน้าเมษา มาหน้าฝนแล้วดูขนยังหนาแน่นเหมือนเดิมเลยค่ะ
ถ้าหน้าหนาวคงใส่เป็นเสื้อโค้ทเลยมั้ง อาบน้ำไม่ไหวแล้วอ่ะ อาบน้ำทีเป็นถังครึ่งถัง200 ลิตรอ่ะ
อาบน้ำเยอะไหนดูตีนหน่อย เป็นคนห่วงตีนมากเลย มองเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ดีขึ้นแล้วนะเนี่ย หนีเลย อันนี้หวีขนเสร็จแล้ว
ดูดิ ต้องเอาไปยังไงตัดซอยยืด ขนเยอะมาก มีแต่คนบอกว่าทำไมขนสวยจัง
อันนี้เป็นเทคนิคของการที่มีเงินมีขนสวยนะคะ
อาบน้ำทุกวัน
อาบน้ำทุกวันแล้วก็แปรงขนทุกวันเหมือนคนเลย ก็เลยขนสวยสวยสวยเก๋
นี่หวีปากหน่อย เนี่ยคิ้วหลับตาด้วยนะหลับตาข้างหลับข้างนู้นด้วย เล่นยังไม่ถึง
นี่ ใช่เล่นยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ดูดิอันนี้เวลา ที่ให้ไป15 นาทีโดยประมาณนะนี่ครับ ฉีกหมดแล้ว นี่ฉีกหมดแล้วนี่
แวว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 
ในนี้มีแต่น้ำลายเนี่ยแฟตแฟตแฟตอยู่เนี่ย แน่
โอ้แตกหมดแล้วไม่งั้น
เช็ดหน่อยดิ น้ำลายเยอะไหม
15 นาทีผ่านไป
ทีนี้เราจะมาทำแบบนี้บ้างนะ ให้มันคนหน่อยห่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บม้วนม้วนเดี๋ยวที่จะออกไหน
มาดูนะคะว่ามีเงินแก้ปัญหายังไง
ปล่อย
ทำไมนะ
จะให้เอาออกให้
จะให้เอาออกให้
ไม่เอาเขี่ยเอาออกเอง
อ้อนอ้อนอ้อน
เอาออกเองอ่ะ
ดูทำหน้า น่าสงสารมากเลย น่าสงสาร
เอาออกเองเออ
งอนงอนด้วยมีสะบัดด้วย
ถ้าเขี่ยไหม
<laughs>
ถ้าเขี่ยตลกไหม ยังไง
เอาออกเอง นะ ดู เอาออกเองเอาไปเอาออกเอง
โอ้ยเห็นแต่ตูด
เอาออกเองเอาไปเอาออกเองไม่เอา ตกลงยอมไม่เอาให้ เขี่ยไม่ได้ดูผ้าเลยนะเขี่ยดูอะไรไม่รู้ เออเดี๋ยวเขี่ยมั่ว เอาเองพี่จะออกแล้ว
ดูทำหน้าดูทำหน้า
ร้อนจ้า
เก่งมากเลยมีเงิน
โอเคงั้นนอนกอดหน่อยนะ เนี่ยไม่ให้กอดอ่ะหวง กอดหน่อยนะ <laughs> กอดหน่อยเลย
อ่ะไม่
ได้บอลลูกนี้เหมือนถูกใจมาก
นะ
ชอบอะไรแบบเป็นยางนุ่มๆแบบนี้เนี่ย ถูกใจลูกเทนนิสลูกเทนนิสไม่ชอบเพราะว่ากินไม่ได้ ดูเดี๋ยวดูทำงานมารยาทงามนี่มารยาทงามนี่มารยาทงามมาก
กระโดดข้ามเลย
กระโดดข้ามไม่มีอ้อม มารยาทนี่ร้อยให้ร้อยเลยอะ มารยาทสามนะ
งามมารยาทงาม
นะ โดดข้ามอย่างเดียว
นอน ชอบมากเลย มีลูกบอลนี่ก็อยู่ได้ทั้งวัน
กอดเดี๋ยวลุกเลยอะ
ถ้าหมูกอดจะลุกเหรอ
ใช่
เออไม่ให้กอด
กอดหน่อยเต้ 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 เขียนคิ้วอะคิ้วมันตกอะ คิ้วตกแหละ
เดี๋ยวเอาหนังยาง
อันนี้จะเป็นแบบเหมือนดารา
ทำไมว่ามีเงินเหมือนดาราคะ
มีเงินกลัวยังงง มีเงินกลัวหนังยาง
ไหนดูสิ อะไรเมื่อกี้ดีดหรือเปล่า
ที่
แค่ชูแค่ชู
ตาบอลเก็บกัน ตาบอลเก็บกัน
โดนยัง
ยังไม่โดนอะไรเลยไม่เคยได้ดีดเลย
คนก็ชอบแกล้งหมาแล้ว
เอ๊ะ เน่ ยังไม่ได้ดีดเลยแค่ลองยางเฉยๆเนี่ย กลัวหนังยางทำไม
แค่ชูเฉยๆดิชูเฉยๆไม่ต้องดีดอ่ะ
อุ้ย
มันไม่สนใจหรอกมันมีบอลอยู่ ต้องมี
นี่ไงเรียบร้อยสงเสียเลย
ชอบแกล้งหมา
นะ
ไม่ยอมให้หนีบ
นี่ไงเรียบร้อย ปล่อยบอลเลยเป็นไงโอ้โหเป็นไงเอาไง นี่แหละเขาเรียกไงยางลงยางทำให้หมาหยุดเล่น ยาง เฮ้ย
เอาคืนแล้ว
เฮ้ย
มันเอาคืนก็แล้ว